สวัสดีครับพบกับผม Future Channel นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับวัคซีนโคโรนาไวรัสนะครับผมหรือ Covid-19 นะครับชาติแรกที่จะผลิตวัคซีนออกขายนอกตลาดโลกได้นะครับก็จะมีอเมริกาเยอรมนีอิตาลีจีนราชอาณาจักรนะครับในส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่านะครับประเทศจีนน่าจะผลิตวัคซีนก่อนชาติแรกนะครับเพราะเอามาใช้ในมนุษย์ได้นะครับเหตุผลก็เพราะว่า หนึ่งก็คือประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นที่แรกมีการระบาด Covid-19 นะครับและประเทศจีนก็ได้เอาเชื้อนะครับไปเพาะเชื้อมาตั้งแต่ ธันวามกราแล้วนะครับซึ่งเป็นชาติแรกที่เริ่มพัฒนานะครับผมในการทดลองในสัตว์นะครับผมซึ่งปัจจุบันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย1ปีนะครับส่วนชาติอื่นในประเทศยุโรปนะครับ อเมริกาเยอรมนีอิตาลีนะครับราชอาณาจักรล้วนแล้วนะครับเป็นประเทศที่ เกิดจากประเทศจีนนะครับที่มีการระบาด Covid-19 นะครับซึ่งในการใช้ในการทดลองเนี่ยก็หลังจากจีนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าประเทศไหนที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยยังไงก็ต้องรอใช้ในการพัฒนาก็1ปีอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะวงการแพทย์นะครับประเทศเยอรมนีนะครับผมมีการส่งออกอุปกรณ์ทางการแพทย์มากที่สุดในโลกนะครับและมีเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับยังไงก็ต้องรออยู่ดีนะครับต้องใช้เวลาในการพัฒนาวัคซีนอย่างน้อย1ปีนะครับผมเชื่อว่าวัคซีนเนี่ย Covid-19 นะครับใช้ในต้นปีหน้านะครับก็ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งจะเริ่มใช้ในมนุษย์นะครับผมซึ่งปัจจุบันประเทศจีนนะครับมีข่าวลือว่าได้มีการพัฒนากับสัตว์แล้วนะครับซึ่งอีกไม่นานนะครับก็จะทดลองกับมนุษย์แล้วนะครับ และก็อีกถัดไปนะครับก็จะเป็นประเทศ อเมริกาหรือเยอรมนีนี่แหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอเมริกานะครับเป็นชาติต่อไปนะครับน่าจะมีการใช้ต้นปีหน้านะครับมกราหรือกุมภานะครับ ส่วนใครที่มีความคิดว่าประเทศอื่นก็สามารถตอบคอมเมนต์ใต้ด้านล่างนี้นะครับในส่วนตัวของผมก็จีนเป็นชาติแรกนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นความกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ